สวัสดีครับ พบกับช่องพาหาพาม่วน มื้อนี้เฮาก็จะบ่ได้เฮ็ดเรือคือเก่านะครับ <laughs> เฮาก็จะได้ย้ายของนะครับ เพราะว่าน้ำท่วมแล้วนะครับ แต่ว่าเรือก็ยังอยู่ รุ่นน้อยนี่ยังอยู่สองลำนะครับ 7 เมตร 25 แล้วก็รุ่น 8 เมตร 15 แล้วก็รุ่น 10 ฟุตยังอยู่ลำหนึ่งนะครับ แต่ว่าปีนี้เฮ็ดบ่ได้แล้วนะครับ น้ำมาหม่อแล้ว น้ำมา เหลือแต่โน่นหม่องเฮ็ดเฮือนี่น้อยหนึ่งครับ มื้ออื่นคาดว่าสิท่วมนะครับ นี่ครับ เรือ แบบเรือผมก็เมี้ยนเข้ามาไว้แล้ว ตัวนี้รุ่น 8 เมตร 15 เซนนะครับ มื้อวานไปส่งลำหนึ่ง มื้อนี้ยังตัวฟ้าขาวน้ำเงินนะครับ ยังตัวเรือรุ่นใหม่นะครับ น้ำเริ่มท่วมแล้ว ยังแต่หนทางบ่ได้เที่ยวขนของนะครับ นี่ครับ เรือรุ่น 8 เมตร 15 เซนนะครับ เป็นรุ่นท้ายตัด เรือลงโขงลงน้ำมูลใหญ่ลงเขื่อนได้นะครับ ความลึกอยู่ที่ 40 เซน 40 เซน ความกว้างนี่เมตร 6 เซนนะครับ เดี๋ยวผมพาย่างมาขึ้นเรือรุ่น 7 เมตร 25 นะครับ รุ่น 7 เมตร 25 นี่เป็นเรือที่ผมใช้เองนะครับ ว่ามันจะโคลงเคงแฮงบ่ เพราะว่าเรือตัวนี้ผมเอาลง มันได้กินน้ำแล้วนะครับ มันก็จะบ่ตีงแฮงปานใด ก็จะบ่โคลงปานใด เพราะว่าถ้าลงน้ำใหม่นั่น เรือไสก็โคลงเบิดครับ เรือไม้เรือหยังโคลงเคงเบิด ตัวนี้บ่โคลงนะครับ นี่ครับ บ่โคลงครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเก่าที่ผมเฮ็ดแต่รุ่นแรกๆ พุ้น เป็นรุ่น 8 เมตร 70 นะครับ นี่ครับ รุ่นใหม่จะเป็นไฟเบอร์ เทียบกันให้เบิ่งครับ นี่ครับ รุ่นเก่า หัวเรือจะเป็นแบบนี้ ทางใต้นี่จะเป็นไม้อัดปูนะครับ แล้วก็โครงไม้ด้านข้างพินนะครับ ตัวสีเขียวนั่นจะเป็นไม้นะครับ จะเป็นไม้ อายุการใช้งานจะบ่ดีคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นพินนี่จะเป็นไฟเบอร์นะครับ เป็นไฟเบอร์ พินสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ตรงหัวเรือจะเป็นไฟเบอร์ นี่ครับ มีลายกันลื่น นี่ครับ บ่โค้งนะครับ ตัวนี้คือผมขยมให้เบิ่งนะครับ บ่โคลงเคง ครับ คลิปนี้ก็สั้นๆ นี่แหละครับ คือน้ำท่วมสิได้ย้ายของก่อนนะครับ ฝากไว้เท่านี้แหละครับ เพราะว่าปีนี้ยังอยู่สามลำสี่ครับ เรือรุ่นเรือตกปลาเรือน้อยนะครับ ยังอยู่สี่ลำ ก็ถ้ามักจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม ที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อไป ครับผม สุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ